สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันจะมาคุยกับทุกคนเรื่องที่วันไปสักคิ้วมา ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะคะว่าวันไปสักคิ้วมานะคะ วันก็เลยอยากบอกทุกคนว่าถ้าใครจะไปสักคิ้ว วันขอแนะนำร้านนี้นะคะ ร้านนี้น่ารักมาก ครูเจี๊ยบนะคะ สักคิ้วสวยโคราช by ครูเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะวันไปสักมานี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนอยากบอกว่าสวยงามดิฉันไปสักแล้วก็พี่สาวดิฉันไปสักด้วยนะคะ ก็มีสักคิ้วสักตาสักปากแต่จริงๆอ่ะวันจะทำสักตาด้วยแต่บังเอิญว่าเวลาวันอ่ะไม่พอ เพราะว่าวันคิดวันอ่ะตอนแรกไม่คิดว่าวันจะสักตาในวันเดียวกัน แต่บังเอิญว่าตอนแรก ก็เลยไม่ได้ล็อกเวลาไว้ แต่พอคุยไปคุยมาก็เลยนึกอยากคิวครูเจี๊ยบแน่นมากจริงๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ วันไปทำมาสามชั่วโมงนะคะ ขอบอกว่าสวยงามค่ะ สวยงามสวยงาม ก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ต้องอันนู้นนี่นั่นมาก แล้วตอนนี้ก็คือใช้แค่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ วันจะให้ทุกคนดูอันนี้นี่นะคะ นี่นะคะที่โกนคิ้วไฟฟ้านะคะ มันจะมีแบบนี้เลยนี่นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยววันต้องไปชาร์จก่อน วันทำแบตหมดแล้วนะคะ มันจะต้องไปชาร์จแบบนี้นะคะ ที่โกนคิ้วไฟฟ้านะคะ มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น คือพอมันพอคิ้วมันรกวันก็แค่ใช้อันเนี้ยช่วยเท่านั้นเอง มันก็ชีวิตง่ายขึ้นถ้ายังไงวันแนะนำนะคะ ถ้าใครอยู่โคราชหรือสาวๆ คนไหน ออยากลองนะคะ ต้องที่นี่จริงๆ วันให้สิบคะแนนให้เต็ม สวยมากสวยมาก เพราะปกติแบบว่าไม่ได้สักคิ้ว สักอยู่ แต่ว่าเคยสักกับคนอื่น แต่แบบว่าแม่แล้ววันอ่ะก็ไม่ได้สักนานมากแล้วนะคะ แล้วก็กลับไทยไปรอบนี้ก็เลยได้ไปลองนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองไปติดต่อดูนะคะ นี่นะคะมันแบบว่าแบบแบบมีความสุขมากกับการทำคิ้วรอบนี้นะคะ แล้วแบบว่าดูใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะนั่นแหละค่ะ วันนี้วันแค่จะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่องนี้แค่นั้นเอง ถ้ายังไงวันอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ วันขอบคุณทุก Subscribe วันขอบคุณทุกไลค์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ถ้ายังไงเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.